มาล้วงความลับของเหมืองชาวบ้านเขา เป็นประเด็นกันนิดนึงไซยาไนด์อะไรเนี่ยใช้ไม่ใช้เนี่ย จะบอกได้เลยว่า โอ้โอ้โอ้ Are you okay? Come, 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 come. ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเจฟฟี่ Nachapim นะซีซั่นสี่ตอนนี้เจฟฟี่จะบอกว่าเราอยู่ที่เหมืองทอง แต่เหมืองทองธรรมดาคุณผู้ชมเบื่อแล้ว เจฟฟี่จะพามาเยี่ยมชมแล้วก็มาล้วงความลับของเหมืองชาวบ้านเขา คือเหมืองของคนจีนอีกเหมืองหนึ่ง เริ่มต้นสิ่งแรกเลยอะเราลีลาก่อน เราลีลาก่อน อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อ้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเราต้องทักทายเจ้าของบ้านก่อน ทำไมหมาไม่สวยไม่หล่อเหมือนหมาเราเลยอะ เราก็รักของเราอะเนาะ เป็นเวลากลางวันแสกๆคุณผู้ชมสามโมงสี่สิบสี่นาที และนี่ก็คือเถ้าแก่เรา แล้วก็นี่ก็คือเป็นคนจีนที่อยู่ที่นี่นะโอ้ยทำไมเขาทำดีจังเลยทำไมเราไม่มีมั่งอะมันอยู่ที่เขา มันเป็นเขาด้วย เอาเป็นว่า ตัดภาพขึ้นไปดูโดรนเลยจ้า อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูเหมืองทองชาวบ้านเขานะ พาไปดูตั้งแต่ Winch Operate Room แล้วก็ไปดูโรงงานล้างทอง แล้วก็ไปดูอะไรมันมันจะเหมือนว่าจะแตกต่างกับบ้านเราเนี่ย ตอนนี้เจฟฟี่บินโดรนเสร็จเรียบร้อย คุณผู้ชมก็เห็นกันไปแล้วว่าละแวกนี้มันเป็นยังไงแล้วเหมืองทองมันเป็นยังไง วันนี้เขาหยุดงาน จริงๆเขาหยุดมาสักพักหนึ่งแล้ว นี่ก็คือเป็นอีกการบริหารงานแบบหนึ่งเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดที่เป็นนโยบายที่ไม่เหมือนกับเหมืองเรา เหมืองเราคือห้ามหยุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าหยุดคือมันไม่มีเงินไหลออกมา แต่นี่ก็คือเป็นวิสัยทัศน์ของเถ้าแก่ที่นี่นะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูที่อื่นอีก ไปดูว่าแถวนี้เขาทำยังไงมีอะไรกันบ้างนะ อันนี้ภาษา จีนเขาจะเรียกว่าฉิวหมัว ฉิวหมัวก็คือเป็น ball mill ที่บดที่ปั่นนั่นเองปากขึ้นมาดู ที่นี่เขาใช้ shaking board หรือ shaking table โต๊ะเขย่าทองมหาปลัยแค่นี้ ก็คือ มันเป็นการวางแผนของวิศวกรของเถ้าแก่ ว่าเขาอะอยากได้แบบไหนก็แล้วแต่ออกแบบอะเออ ภาษาไทยง่าย ๆเลยมา อันนี้เขาก็ปั่นใช่ไหม แล้วเขาก็ไหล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 ลงไป ball mill ตรงนั้นของเราก็คือไม่ได้ ของเราคือต้องปิดนโยบายเถ้าแก่ของเจฟฟี่คือต้องปิดไว้ที่เท่าที่คุณผู้ชมเห็นนะนะมีโซนที่คุณผู้ชมยังไม่เห็นอะไรก็ยังไม่ได้เปิดเผย แต่ว่าโซนที่มันเป็นล้างเนี่ย ball mill area เนี่ย ก็คือต้องปิดไว้ แต่ที่นี่เขาก็ open เปิด ก็แล้วแต่นานาจิตตังไปไปดูที่อื่นกัน ตรงนี้เป็นพรมนะคุณผู้ชม มันก็เหมือนพรมเช็ดเท้า welcome อะพรมบ้านคุณผู้ชมเอามาจับทองได้นะ เออจริง ๆ แล้วอะนะ เป็นเหมือนกับเอามาใช้ในเหมืองโดยเฉพาะเลย แล้วนี่ก็คือเป็นลูกบดนั่นเองนะคุณผู้ชมเวลาแบบเอาไปบดข้างในเครื่องอะหินตีตีตีกันแล้วก็จะได้ไหลออกมา ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นที่สำหรับช่างออกเหล็ก แล้วก็ห้องเก็บของอะไรอย่างนี้นะ มาถึงส่วนที่สำคัญแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เขากำลังลงไปแล้ว Hey,
Yes, madam, madam, how are you?
Mawule, how are you?
I'm doing well.
Long time.
Yeah, long time.
You are doing the welding underground?
Yes, please.
Hey! So Mawule, right now how many level?
Level, we haven't reached much level. I think we are in level three also.
Le- level three.
Yeah, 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 but but
Oh! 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 Are you okay?
but we yeah,
Come, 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 come!
Iya bi ba tema bang egembe.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของออกก่อน เดี๋ยวค่อยเมาส์มอย You close?
yeah, yeah. I have finished doing the work down there, so we are coming to um finish the one on the top there.
Sina ma si dambo ina rasa sela bora.
โอเค นี่ก็คือเป็นแบบว่ารถที่ขนส่งนะคุณผู้ชม คล้ายๆของเราอะนะ Be careful, be careful. ไปแล้ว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  และนี่คือการเข้าใกล้เหมืองใต้ดินของชาวบ้าน อ้าวทำไมไม่ลงไปอ่ะ และตรงนี้ก็เป็นตรงที่ใกล้ที่สุดอย่างที่เคยบอกไป ก็ได้แต่เฝ้ามองปากทาง เฝ้ามองรถที่เขาขนส่ง เพราะว่าผู้หญิงลงเหมืองไม่ได้ แต่ก็ใกล้ที่สุดแล้วแหละ เป็นคนไทยผู้หญิงที่มันบอบอบอก็ถือว่าเข้าใกล้ที่สุดแล้วก็คือโอเคแล้วอลังการแล้วนะ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูข้างบน ว่าเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของเก็บของอะไรอย่างนี้ และเหมืองใต้ดินคุณผู้ชมจะบอกว่ามันเป็นเหมืองที่ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเหมือนเหมืองบนดิน แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นเจฟฟี่พาไปดูถึงแม้ว่าไม่ได้ดูให้หมดอ่ะมันก็ไม่มีมลภาวะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากอ้าวมาเจอคนขายระเบิดนะ ขายให้เราแล้วก็ขายให้เหมืองอื่นด้วยไปเดี๋ยวเล่าต่อคุณผู้ชม ก็ถือว่าสนุกสนานที่นี่ก็คือเป็นความอบอุ่น มันไม่มีคู่แข่งจริงๆสำหรับคนจีนคือเขาเป็นคู่ค้า ในเมื่อมากันต่างประเทศแล้ว แล้วยังแบบหอบข้าวหอบของหอบเสื่อผืน หมอนหลายใบก็หอบมาแล้ว ดังนั้นก็คือ ได้ร่วมกันเราก็เป็นเพื่อนเป็นพันธมิตรกัน ของเขิงอะไรเราไม่พอ เราก็ขับรถมาเอา เขาไม่พอเขาก็ขับรถไปเอา และนี่ก็คือเป็นน้ำใจเนาะเป็นพันธมิตรกันนั่นเอง ส่วนเรื่องเหมืองจะบอกว่าเป็นประเด็นกันนิดนึงเห็นในคอมเมนต์ไซยาไนด์อะไรเนี่ยใช้ไม่ใช้เนี่ยจะบอกได้เลยว่า พวกเราไม่ได้ใช้ใช้เครื่อง ball mill เอออะไรเออนะ ดังนั้นก็คือเขาก็เห็นเห็นกันนะคุณผู้ชมก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกเหมืองหนึ่งละกัน ส่วนเหมืองอื่นๆ จริงๆเราก็ไปมาเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สนิทกันมากเจฟฟี่ก็เลยไม่ได้ไปละลาบละล้วงไปถ่ายของเขา แต่อันนี้ก็คือเราสนิทกับเถ้าแก่ เมื่อกี้ก็เป็นเถ้าแก่ เป็นหุ้นส่วนนางก็น่ารักนางก็บอกว่าโอ๊ยเธอเธอดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่หรอกเสียงดังเฉยๆนะอ่ะไปอยากพาไปดูลูกหมานี่จะสัมภาษณ์หน่อยนี่ ฮัลโหลอู้เจอแล้ว หมาที่นี่ตัวเตี้ยกว่าหมาเราอ่ะ <laughs> ขาสั้นน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ฮัลโหล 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 ไปไหมไปอยู่กับชาเลฟี่ไหม น่ารักมากเลยคุณผู้ชมหมา ที่นี่เป็นหมากาน่าคุณผู้ชมถามว่ามันเห่ายังไง ก็เห่าเหมือนบ้านเรา <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ เอาเป็นว่าไปเล่นของเราดีกว่าเนาะคุณผู้ชมของเรามีตั้งสิบห้าตัว ไปไปโอเคลูก ไปหนึ่งสองสามไป เสื้อตัวนี้มีพลัง up here. Try this shirt on and you're gonna have the power of the ping pong. Yes, try it on.